เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์วิจิตรศรีสอ้าน นายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี และคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย นำศาสตราจารย์รอฟ ดีเทอร์ ฮอยเออร์ ผู้บริหารองค์กรแห่งยุโรปเพื่อการวิจัยนิวเคลียร์ เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาฟิสิกส์ จากนั้นทรงเป็นประธานการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือติดตั้งและใช้งานเครือข่ายกริดคอมพิวเตอร์ระหว่างสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี และองค์กรแห่งยุโรปเพื่อการวิจัยนิวเคลียร์ ภายใต้ Worldwide แอล เอช ซี Computing Grid ซึ่งความร่วมมือในครั้งนี้จะช่วยยกระดับขีดความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ของประเทศไทย และเปิดโอกาสให้นักวิจัยของไทยได้มีความร่วมมือกับนักวิจัยชั้นนำทั่วโลกที่เข้าร่วมในเครือข่ายกริดคอมพิวเตอร์ของเซิร์น ในโอกาสนี้พระราชทานเลี้ยงอาหารค่ำแก่คณะผู้เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย